เดี๋ยววิวภูผาม่านครับผม ความสวยงาม วิวฮิวใจ โอ้ฮ้อน โชว์หน้าผาก ภูผาม่าน ชื่อผู้สวยงามของประเทศไทยเรา ดอกไม้ ไม่ต้องเดินตาม ไปพอ นั่งระเบียง มุมผม มา ดูดอกหญ้าโอ้ยคันขาใช่ละ อยู่สะท้อนภูผาม่าน เขา นี่ครับ มุมนี้มุมไฮไลท์ หามาได้จากภูผาม่าน วิวฮิวใจนะภูผาม่าน บูรกูลภูผาม่าน น้ำสี น้ำสีบลูแกรนด์แคนยอน มันใช่อันนี้หรือเปล่า สระมรกตหรือบลูลากูนนั่นเอง ถึงแล้วภูผาม่านเรา มาแบบไม่ตั้งใจ ไม่คิดว่าจะมาก็มา วิดีโอยัง บรรยากาศ อีกรูปหนึ่งหน้าผา สระมรกตหรือบูลากูนเขา บรรยากาศ บรรยากาศ จุดเขตของบูลากูน หน้าผา ความสวยงามของภูผาบ้านเราประเทศไทย ทริปฮิวใจ ณ บูลากูน มรกต ทิวเขา บรรยากาศ ความสวยงาม ของสระ ให้เจ้าลอย ภูเขาหิน ลองไปละ ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันอ่องลอง ดื้อ มาวัดที่ ถ้ำค้างคาว อีเกียภูผาม่าน อีเกียภูผาม่าน นะครับ บรรยากาศถ้ำค้างคาว โอ้ มนุษย์ค้างคาว แต่ตอนนี้ไม่ทันออกหรอก 6 โมงพอละ ค้างคาวถึงจะออก ถ้ำค้างคาวนะครับผม เห็นแล้วรูถ้ำค้างคาว ตอนนี้ถ้าจะออกก็ออกรูนี้
51ก็ไม่อั้นเนี่ย
ภูผาม่าน